สวัสดีครับ พบกับผมนะครับกับช่อง Creative Art วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาย้ายปลาหางนกยูงนะครับ ที่ผมได้ทำการ เพาะไว้ผสมพันธุ์ไว้นะครับ ซึ่งเขาก็ได้ออกลูกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะย้ายเข้ากลับไปในตู้ปลา แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า สายพันธุ์นี้เขาเรียกว่า Full Black นะครับ ซึ่งน้องเขาก็จะมีลำตัวสีดำทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมซื้อมาได้ประมาณสักสามวันนะครับ ผมเอามากักโรคก่อน กักโรคเผื่อเขามีโรคมีอะไรแล้วก็ใช้ยาเหลืองนะครับ ยาเหลืองเอาไว้กักโรค เพื่อให้น้องเขามีสุขภาพดีก่อน แล้วค่อยย้ายเข้าไปสู่ตู้ปลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการย้ายยังไงไม่ให้ปลาตายกันนะครับ ขั้นตอนการย้ายก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เพียงแค่เราตักน้ำเดิมนะครับ ตักน้ำเดิมที่อยู่ในบ่อเดิม เพื่อให้ปลาเขาเคยชินกับน้ำเดิมของเขานะครับ แล้วก็ใช้กันชอนตักนะครับ อ่า ไปไหนละ โอ้วิ่งเร็วมากนะครับ ถ้าปลาวิ่งเร็วๆแบบนี้นี่แสดงว่าปลาสุขภาพดีนะครับ แต่ถ้าปลาไม่วิ่งไม่อะไรแบบซึมๆเนี่ย เออ อันนี้เตรียมตัวเลยครับ หายาใส่หรือเกลือทะเล เพื่อให้น้องเขาสุขภาพดีอ้าว ได้อันใหม่อยู่แล้ว ฟูโกเอ๋ย ปั๊บก็ให้ โห วิ่งเร็วมากนะครับ ผมย้ายไปใส่บ่อทั้งตัวผู้และตัวเมียเพื่อให้เขาผสมพันธุ์กันด้วยนะครับ แต่นี่ผมก็คาดว่าน่าจะผสมพันธุ์กันได้ประมาณหนึ่งละ แต่รอให้ตัวเมียท้องแก่ก่อน พอท้องแก่เราก็อาจจะคัดออกมาต่างหากแล้วก็ให้เขาคลอดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คลอดไปแล้ว ก็น่าจะรออีกประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนะครับ พูดไปพูดมา จะพูดผิดซะงั้น เอามา เห็นไหมครับ ถ้าท้องใหญ่ๆ แล้วก็มีเหมือนกับมีจุดดำๆอยู่ในท้องอ่ะ แสดงว่าเขาเริ่มท้องนะครับ แต่อีกประเภทหนึ่งถ้าท้องใหญ่ๆแบบ บวมๆแบบอะไรนี่แสดงว่าอาหารไม่ย่อยนะครับ เตรียมตัว เตรียมตัวเป็นโรคได้ เอ้ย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 ใจเย็นๆน้องเพื่อนเข้ามาหมดแล้ว เพื่อนเข้ามาหมดแล้ว เข้ามาสิครับ อ่า ได้ และขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการ เพื่อนเห็นไหมครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ ปลานี้อย่าเพิ่งปล่อยลงไปเลยนะครับ ถ้าปล่อยลงไปปลาจะน็อกน้ำได้ เนื่องจากสภาพน้ำแล้วก็ สภาพที่ปลายังไม่คุ้นชินนะครับ เราต้องแช่ปลาไว้ก่อนประมาณสัก ถ้าให้ดีเลยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยๆเติมน้ำเข้าไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ เดี๋ยวผมเติมให้ดูนิดนึง เติมเข้าไปทีละเล็กทีละเล็ก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอาเชือกมามัด มาผูกไว้ดีกว่า โอเคนะครับ ผมนำเชือก มามัดกับ ภาชนะที่เราใส่ปลานะครับ แล้วเราก็เอากิ๊บหนีบใส่กับบ่อปลาเพื่อไม่ให้ปลา ไหลลงไปในบ่อเร็วเกินไป เราจะทำให้ปลาปรับสภาพ ความร้อนเย็นของน้ำให้เข้ากับร่างกายก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆ ค่อยๆเติม น้ำที่อยู่ในบ่อนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปทีละนิด แบบนี้จนภาชนะเต็มก็จะครบประมาณสักหนึ่งชั่วโมงพอดี นะครับ พอปลาปรับสภาพ อากาศน้ำแล้วก็สภาพน้ำ เข้ากับตัวเองได้ ปลาก็จะ รอดนะครับ ไม่น็อกน้ำไม่ตายง่าย ผมจำได้ผมเคย ซื้อปลามาปุ๊บปล่อยลงไปปั๊บ ไม่เกิน สองชั่วโมงนะครับ ปลาน็อกน้ำตายซะงั้น เนื่องจากอากาศร้อนแล้วก็ ไปซื้อปลามาแล้วก็มาปล่อยในอากาศที่มันเย็นนะครับ ปลาเลยน็อกน้ำได้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เรามาต่อกันที่ full back นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย ตักน้ำเก่า น้ำเก่า แต่ภาชนะที่ใส่ค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะครับ เป็นขวดน้อย แล้วก็ตัก ตักปลา วิ่งมาใส่พอดี เห็นไหมครับ ฟูลแบ็ก เขาจะสวยในรูปแบบของเขานะครับ ดำทั้งตัวเลย อันนี้ก็สวยมากนะครับ ตัวเมียก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัวดำสนิท แล้วก็มาทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมเลย ได้นะครับ จิ๊บนะครับ ขาดจิ๊บไม่ได้ ไม่ใช่ จิ๊บหนีบ เห็นไหมครับ เราก็จะพักปลาไว้ก่อน เดี๋ยวรอสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ ตักน้ำ ในนี้เข้ามาใส่ ตักน้ำในนี้เข้ามาใส่นะครับผม ก็จะทำให้ปลา ปรับสภาพน้ำได้ดีขึ้น เดี๋ยวมา รอชมตอนที่ ตักน้ำใส่แล้วก็ปล่อยปลานะครับผม โอเคนะครับ ครบครึ่งชั่วโมงพอดี ผมก็จะ นำน้ำนะครับ น้ำที่อยู่ในบ่อปลาที่เราจะปล่อยปลาลงมา ค่อยๆตักเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ปลาปรับสภาพเข้ากับน้ำให้ได้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบ นาทีนะครับ นี่ก็เหมือนกัน อ่า เราทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมา ชมกันใหม่นะครับผม ครบเวลาที่กำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายท้ายที่สุดของเรา จะเป็นการเทปลานะครับ ลงไปใน ตู้กระจกปลา จะเป็นบ้านใหม่ของน้องเขานะครับ เราจะมาเริ่มที่ฟูลโกสก่อนเลย ถอดกิ๊บออกก่อนเลย เอาไม่ โอ้กิ๊บมันคากับตัวนี้ ต้องเริ่มจากฟูลแบ็กก่อนนะครับ ถึงจะได้ มา เปิดกิ๊บออกก่อน เชือกออกก่อน เห็นไหมครับ อ่า full black full black ขั้นตอนในการทำ เราไม่ควรที่จะเทลงไปเลยนะครับ เนื่องจากจะทำให้ปลามีบาดแผล เราควรที่จะปล่อยแบบนี้เลย นี่ อ้าว ทำไมไม่ปล่อยแบบนี้เลย อ้าว ไม่ได้ ไม่อยากออกไปบ้านใหม่เหรอ นี่ เราควรที่จะปล่อยแบบนี้เลยนะครับ อ่า ปลาก็จะหาทางออกของเขาเองนะครับ น่า ออกมาหมดแล้ว เป็นไงบ้าง โอ้ ได้น้ำใหม่ ได้ที่อยู่ใหม่ มา เรามาดูที่ฟูลโกสกันต่อนะครับ อะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือจับกล้องถ่ายเองนะครับ ใส่ขาตั้งแล้วก็ถ่ายเองก็เลยแบบตะกุกตะกักบ้าง เล็กน้อยนะครับ เราก็เปิดจิ๊บออกก่อนปึ๊บ มา อันนี้จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะพลิกเลย แบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะหาทางออกของเขาเองได้นะครับ อ้าว ทำไมไม่ออก <laughs> สงสัยหาทางไม่เจอ อ้าว ออกมาสิลูก ออกมาสิลูกพ่อ ถ้าเขายังไม่ออกเราก็ดันตัวนี้มานิดหนึ่ง ไล่เขาออกหน่อย อ่า อ่า เริ่มออกแล้วนะครับ อ้าว เรียบร้อย ได้ที่อยู่ใหม่แล้ว ส่วนไอ้ตัวด้านล่างนี้เราก็ขึ้นมาเก็บนะครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ ถ้าเราย้ายปลาแบบไม่ทำแบบนี้นี่โอกาสที่จะน็อกน้ำนี่มีสูงมากนะครับ แต่ถ้าเราย้ายแบบที่ผมพาทำนะครับ มุมไหนดี โอกาสที่จะน็อกน้ำก็จะไม่มากเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปในการเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ หรือกัปปี้ ถ้าพูดภาษาอังกฤษนะครับ สายพันธุ์ต่างๆ และวิธีการเลี้ยง แล้วก็การให้อาหาร การผสมพันธุ์นะครับ ตลอดจนการจัดจำหน่ายนะครับผม ก็สามารถติดตามได้ที่ สามารถติดตามได้ที่ช่อง Creative Art นะครับ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ